สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ พ้อกับช่อง ThorUbon KhonBanKhame คือเก่าครับพี่น้อง ตอนนี้ผมเปิดคลิปอยู่ตลาดอำเภอเขื่องครับ กำลังสิไปยโสครับพี่น้อง ไปธุระยโสนะครับ ไปธุระยโส ในโตเมืองยโสครับพี่น้อง ก็เลยว่าขากลับ ก็เลยว่าสิแวะงานแห่ข้าวตอกนะครับ มาลัยข้าวตอก อยู่อำเภอมหาชนะชัยนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้คลิปนี้อะครับ สิพาพี่น้องไปเบิ่งไอ้มาลัยข้าวตอกนะครับ เป็นประเพณีของชาวอำเภอมหาชนะชัยนะครับ จังหวัดยโสธรนะครับ สิพาพี่น้องไปเบิ่งความยิ่งใหญ่นะครับ มื้อนี้เป็นมื้อแห่นะครับ วันที่ 5 พอดีก็เลยว่ามาแต่ยโสมาเฮ็ดธุระแล้ว ก็เลยว่าสิแวะไปครับ ตอนนี้ก็ 9 โมงแล้วครับพี่น้อง ก็สิไปเฮ็ดธุระอยู่ยโสก็พอดีเที่ยงนะครับ ออกมาก็สิมาแวะอำเภอมหาชนะชัยนะครับ พอดีแวะซื้อกาแฟอยู่อำเภอเขื่องครับ นี่ร้านนี้ผมกินประจำเลยครับ กาแฟดำแซ่บครับ ยิปซีมีนาครับ ร้านเพิ่นอยู่ในอำเภอเขื่องในนะครับ มาอุดหนุนเพิ่นได้ครับพี่น้อง กาแฟเพิ่นเป็นร้านธรรมดาครับ แต่ว่าผมว่าทุกอย่างเพิ่นโอเคเลยครับ บ่ว่าจะเป็นรสชาตินะครับ ความสะอาดนะครับ ผมว่าโอเคครับพี่น้อง เดินทางด้วยกาแฟหนึ่งแก้วครับ กาแฟดำ สดชื่นคือเก่าครับ ไป ออกเดินทางกันเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องอีกเทื่อหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ในงานแล้วนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ไอ้มหาชนะชัยแล้วนะครับ พี่น้อง ผมอยู่หน้างาน งานมาลัยข้าวตอกนะครับ พี่น้อง อาจจะบ่ค่อยได้ยินเสียงปานใดนะครับ เพราะว่าเสียงรถมันดังนะครับ เดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งขบวนแห่นะครับ เดี๋ยวผมสิแพนกล้องให้เบิ่งข้างหลังนะครับ อันนี้จะเป็นถนนที่เขาจะแห่นะครับ เป็นถนนที่เพิ่นสิแห่นะครับ แต่ว่าผมบ่ฮู้ว่าตอนนี้ว่าขบวนสิเริ่มต้นจากตรงไหนนะครับ อันนี้ผมก็มาผู้เดียวนะครับ มาแวะมหาชนะชัยหลังจากที่ไปเฮ็ดธุระอยู่ยโสมาแล้วนะครับ พี่น้อง อันนี้ผมก็จะมาถ่ายบรรยากาศรอบๆ ให้เบิ่งนะครับ ว่าบรรยากาศเป็นจั่งใดครับ ผมก็ตื่นเต้นนะครับ พี่น้อง มาผู้เดียว จะสังเกตว่าถ้ากล้องมันบ่มีการสั่นเนี่ย มือผมเนี่ยสิสั่นแฮงครับตอนนี้ เดี๋ยวผมสิถามเจ้าหน้าที่หรือว่าคนจัดงานนะครับ ที่ประจำอยู่ถนนเส้นนี้ครับ ว่าเพิ่น ขบวนแห่เพิ่นสิเริ่มจากตรงใดนะครับ แต่ว่าเมื่อกี้น่ะ ผมได้ยินเสียงวงโปงลางอยู่ทางหน้าครับ อันนี้น่าจะเป็นแบ็คดรอปที่เอาไว้ถ่ายรูปนะครับ งานเพิ่นน่าใหญ่นะครับ บ่ฮู้ว่าจัดมาแล้วจักปีนะครับ แต่ว่าเป็นประเพณีเพิ่นครับ ชื่องานเพิ่นก็คือประเพณีมาลัย แห่มาลัยข้าวตอกนะครับ ก็คือเอาข้าวตอกแตกนะครับ ข้าวเหนียวหรือว่าข้าวเจ้านะครับ ที่เอาไปคั่ว ที่เอาไปคั่วเป็น <coughs> เม็ดให้มันแตกคือข้าวพองคือข้าวโพดนะครับ เมื่อกี้อะครับ พอดีมันมีเสียงเพลงนะครับ มันสิติดลิขสิทธิ์นะครับ ผมก็เลยหยุดถ่ายก่อนนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวผมสิให้เบิ่งบรรยากาศนะครับ ขบวนตั้งสิลังเริ่มแห่นะครับ อำเภอมหาชนะชัยนะครับ เทศบาลเพิ่นจะบ่แม่นเทศบาลมหาชนะชัย ครับ เมื่อกี้ผมพ้อหมู่นะครับ มาพ้ออยู่ในงานนะครับ บ่ได้นัดกันนะครับ เดี๋ยวผมสิถ่ายบรรยากาศข้างหน้าให้เบิ่งนะครับว่า โอ้ มันงามอีหลีครับพี่น้อง เพิ่นน่าจะมีรางวัลแหละนะครับ ชนะเลิศ ผมเห็นแวบๆ นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่ชนะเลิศนะครับ ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศนะครับ เพิ่นประกาศผลเมื่อก่อนนะครับ เมื่อวานเมื่อก่อนน่ะ แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นสิแห่นะครับ มื้อวันที่ 5 มื้อสุดท้ายนะครับ ผมมาทันพอดีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรางวัลชนะเลิศนะครับ งามอีหลีครับพี่น้อง ที่ผมเกริ่นไว้เมื่อกี้นะครับ ว่าไอ้โตมาลัยข้าวตอกเนี่ยก็คือเอาข้าวไปคั่วนะครับ เอาข้าวไปคั่ว ข้าวเหนียวนะครับ ข้าวเปลือกอะ เอาไปคั่วแล้วก็เอามาห้อยนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวผมสิถ่ายเบิ่งใกล้ๆ นะครับ เอามาห้อยซั่วสิเป็นเส้น ซั่วสิเป็นลายนะครับ มันต้องใช้ความอดทนสูงนะครับ น่าจะมีหลายขบวนแฮงนะครับ พี่น้อง แนมเข้าไปนี่ ผมน่าจะทายบ่เบิดนะครับ เดี๋ยวผมสิให้เบิ่งไกลๆตัวที่ได้รับรางวัลชนะเลิศนะครับ มันจะมีความละเอียดแฮงนะครับ ผมเบิ่งใน อันนี้ก็จะเป็นรางวัลชนะเลิศนะครับ เป็นเขาเจ้าสิน่าจะแบ่งแบบนะครับ แบบคอแบบเส้นแบบอิหยังต่างๆครับ แต่ว่ามีแต่อันงามๆครับพี่น้อง แบบถ้าแนมไปข้างหลังนะครับ อันนี้ก็จะเป็นนี่แหละครับ พี่น้อง ข้าวตอก ข้าวตอกแตกนะครับ ที่มันเป็นเส้นนะครับ นี่ครับ ที่เพิ่นห้อยมาซั่วสิเกี่ยวเป็นเส้นนะครับ มันยากนะครับ งามอีหลีครับพี่น้อง ปีแรกนะครับ ที่ผมมานะครับ อันนี้น่าจะเป็นข้าวก่ำมั้งครับพี่น้อง น่าจะเป็นข้าวเหนียวดำนะครับ ที่เอามาห้อยนะครับ มันหลายอีหลีครับพี่น้องครับ มีแต่อันงามๆนะครับ ได้ยินเสียงกลองยาวแล้วผมอยู่บ่เป็นเลย <laughs> อยากไปเบิ่ง อันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศโดยรวมทั้งหมดนะครับพี่น้อง เพิ่นสิแห่ตอนบ่าย 2 อันนี้ก็ตอนบ่ายโมง 15 แล้วครับ ผมจะพยายามให้เบิ่งทุกอันนะครับ ความยิ่งใหญ่ของอำเภอมหาชนะชัย หรือว่า อบต. ฟ้าหยาดนะครับ นี่ครับพี่น้อง มันงามอีหลีครับ งามจนขนลุกครับ
วัดดงยางมันยกมือขึ้นหัว พอดีบ่ได้เข้าวัดดงยาง ยกมือขึ้นหัวเลย
มื้อเช้านี่หลวงพ่อมันดงยางก็อยู่ครับ หลวงพ่อมันสร้างก็อยู่
มันขบวนแต่ละขบวนก็ มันกินกันบ่ลงอีหลีครับพี่น้อง ความละเอียด ความวิจิตรนะครับ ซั่วสิได้แต่ละลูก ซั่วสิได้แต่ละเส้นนะครับ ซั่วสิได้แต่ละเม็ดมาห้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้ดูตรงนู้นนะครับ ทุกๆอันเลยนะครับ เดี๋ยว
เอาหนาวมากแล้ว
มันหลายแฮงครับพี่น้อง มันมีแต่อันงามๆครับ สำหรับสายตาเฮาที่บ่แม่นของคณะกรรมการนะครับ มันตัดสินใจบ่ถืกหรอกครับว่าอันไหนที่หนึ่งที่สองนะครับ เพราะว่ามันงามไปเบิดนะครับ ก็น่าจะเป็นในแต่ละตำบลนะครับ ที่เข้าร่วมนะครับ ที่เข้าร่วมเฮ็ด เข้ามาประกวดนะครับ มาลัยข้าวตอกนะครับ ของอำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธรนะครับ ถ้าผู้ใดอยู่แถวนี้ก็น่าจะฮู้จักดีอะครับ ประเพณีนี้นะครับ โอ้งามอีหลีครับพี่น้องผมก็จักสิบรรยายแนวใดครับ อัน ตอนนี้ก็แดดแห้งครับพี่น้องผมใส่แว่นไทยนะครับ นี่ก็จะเป็นขบวนตั้งแต่ละตำบลนะครับ ก็จะมีนางรำแห่นะครับถ้าเข้าใจบ่ผิดนะครับ อันนั้นแห่งามครับ นี่ครับนางรำนั่งอยู่ห่มหุ่นครับ มันฮ้อนนะครับเหลืออีกประมาณเกือบ40นาทีครับ กว่าจะฮอดเวลา ไอ้ที่ขบวนสิแห่นะครับ เขาเจ้าน่าจะแห่ตั้งแต่ โชว์รางวัลมั้งครับผมก็บ่ฮู้คือกันครับ
เอิ้นมานั่นพี่น้องป้องไปนั่นเอิ้นมา
ใหญ่อีหลีครับพี่น้อง โอเคครับพี่น้องเดี๋ยว ผมสิ ย่างเบิ่งรอบๆงานก่อนนะครับ ครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งแนวผมมากนะครับ เขาเจ้าว่อมกองยาวแล้วครับตอนนี้ ผมม่วนครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งครับ เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้ครับพี่น้องเดี๋ยวผมสิได้เอาไว้ตอนนี้ก่อนนะครับ เพราะว่า ผมอยากถ่ายอีกคลิปหนึ่งอยากถ่ายขบวนเต็มๆนะครับ ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 2:20แล้วครับ เดี๋ยว ผมสิเริ่มถ่ายคลิปอีกคลิปหนึ่งหลังจากคลิปนี้นะครับ เป็นขบวนแห่เต็มๆเลยนะครับ คลิปนี้มันก็สิยาวโพดนะครับ ผม เอามาให้เบิ่งตรงขบวนตรงเขาจะตั้งนะครับ ตรง มาลัยข้าวตอกนะครับ ตอนนี้ ข้าวเที่ยงยังไม่ทันได้กินครับพี่น้องฮ้อนก็ฮ้อน ดีที่ยังมีลมอยู่ครับ ขบวนจะเริ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะได้ไปถ่ายต่อให้พี่น้องเบิ่งเดี๋ยวไปเบิ่งกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็สิได้เอาไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ